ต้องบอกว่ากลายเป็นคู่ขวัญที่ทำเอาแฟนคลับนะคะ จับจิ้นไม่พักเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเบสคำสิงห์แล้วก็หนุ่มแจมรชตะ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะ ได้โคจรมาพบกันนะคะ ในละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมทางช่องวันนั่นเอง พูดเลยนะคะว่าในละครเนี่ยมีความกุ๊กกิ๊กแค่ไหน นอกจอนั้นจิ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะค่ะถ้าใครได้เป็นแฟนคลับสาวเบสนะคะ ก็จะรู้ดีค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เคมีสาธารณะมาก เข้าคู่กับใครก็ดูเหมาะสมไปซะหมดเลยล่ะค่ะ ด้านหนุ่มแจมรชตะนะคะ ก็เป็น feel พี่ชายที่ดูแลน้องสาวอาจจะมีแกล้งๆกันบ้าง แต่ก็ทำให้ได้มุมใกล้ชิด แล้วก็ได้ช็อตที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยจิ้นฟินนอกจอเลย แล้วแน่นอนค่ะว่าสาวเบสเองนะคะ ก็มีโมเมนต์เบื้องหลังเนี่ยมาให้ฟินกันไม่หยุดค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ ทางช่องคำสิง Family Channel ค่ะ ก็ได้โพสต์คลิปเหมือนกัน เป็นคลิปขณะที่หนุ่มแจมรชตะนะคะ คอยเช็คให้ว่าที่หน้าสาวเบสเนี่ยมีอะไรติดหรือเปล่า แล้วเขาก็ระบุข้อความไว้ด้วยนะคะว่า รักษาไว้นะผู้ชายที่เช็คให้ตลอดเวลาว่ามีอะไรติดหน้าเราไหม พูดตรงๆเลยนะคะว่าโมเมนต์นี้คือใกล้ชิดกันมากคุณผู้ชมค่ะหนุ่มแจมเนี่ยก็ดูเช็คใบหน้าให้น้องก่อนเข้าฉากอย่างละเอียดยิบเลยล่ะค่ะ ทางด้านน้องเองนะคะ ก็นั่งให้พี่แตะคางไปแตะคางมาโอ้ยมันฟินแปลกๆยังไงไม่รู้นะคะ คู่นี้ทางด้าน FC ก็ไม่รอช้าจ้ารีบเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ บางคนบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน แล้วหัวใจอ่อนๆของแจมจะเหลือหรอดูกันต่อไป หินไม่ใจอ่อนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมันค่ะ คนที่ใช่มันก็ใช่ แค่ดูให้ผ่อนคลายก็พอ หรือบางคนนะคะก็บอกว่ากรี๊ดเติมความหวานแป๊บ เบสแต่งหน้ายังไงสวยหวานมาก ดูไปยิ้มไปใช่เลย คนหน้าเหมือนจิ้นฟินเวอร์ ต้องอย่างนี้พ่อพระเอกพาคินดูแลน้องให้ดีสู้ๆนะครับ คนเก่ง คนไหนกันแน่คะเนี่ยตอนนี้ บางคนนะคะบอกว่าจิ้นคู่นี้นะ หวานแบบนี้ตลอดไป ผู้หญิงคอยพูดคอยถามตลอด ส่วนแจมเนี่ยก็เป็นคนสุภาพ น่ารักกันเกิน รักแจมเบสเชียร์ได้ไหมคะ พี่น้องเล่นกันน่ารัก บางคนนะคะบอกว่าโอ๊ยฉันอินแล้วนะ ดีต่อใจมากๆ พระนางหล่อสวย บางคนบอกว่าโอ๊ยฟินมากเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาและสุดท้ายค่ะ บอกว่าเชียร์ในละครแล้ว ขอเชียร์นอกจอด้วยได้ไหมน่ารักจริง ๆ ฟินตามเลย ก็เรียกว่าเป็นอีกคู่นะคะ ว่าถึงแม้จะโคจรมาเจอกันครั้งแรก แต่ว่าเคมีฟุ้งกระจายไปทั่วโซเชียลเลยล่ะค่ะ ใครอยากติดตามความน่ารักและผลงานการแสดงของคู่นี้นะคะ ก็ไปรับชมกันได้นะคะ ในละครตามหารักที่เธอลืม แล้วก็คอยติดตามเบื้องหลังที่สาวเบสเนี่ยชอบมาโพสต์ให้พี่ๆดูกันตลอดเลย ไปให้กำลังใจสาวเบสแล้วก็หนุ่มแจมรชตะกันค่ะ และในอนาคตนะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะได้โคจรมาเจอกันอีกไหมหรือจะมีผลงานด้วยกันอีกหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องไปติดตามดูนะคะ แต่ที่แน่ๆ ถ้ามีเนี่ยต้องดังเปรี้ยงแน่นอน เพราะตอนนี้นะคะ มีด้อมมี FC เกาะจอรอฟินกันแล้วจ้า